ที่นั้นชาลงขาฝ่าเท้านี่ก็ชาไปหมดเลย ออกร้อนตอนกลางคืนเนี่ยออกร้อนแล้วก็ออกร้อนข้างหลังด้วย ออกร้อนฝ่าเท้าด้วย
ปวดอยู่ตรงไหน อย่าไปเวียนทำนะ ปวดอยู่ตรงไหน
ปวด
ตอนนี้ปวดอยู่ไหม
ปวดจ้ะ ฝ่าเท้านี่มันออกร้อนแล้วก็ชาหนัก
เอา ตอนนี้ปวดอยู่นะ
จ้ะมัน
ปวดตรงไหน
ฝ่าเท้านี่ออกร้อน
หลังปวดไหมตอนนี้
ปวด
ตอนนี้ปวดอยู่นะ
เดินไกลก็ไม่ได้เลยมันตึงมัน
เอามือไว้ข้างหลัง ขออนุญาตเอาเท้า ทำตรงนี้หน่อยนะ ทำอย่างนี้ เสกทีเดียวได้ทั้งตัว โอเคนะ
โดน
ดูมันตั้ง3ท่อนหลังเราอะมันไม่ดี เคลื่อนหมดเลย ลุกเดิน
เดี๋ยวขอเข้ามา
ดีเดินเลย ดี ก้มลง ก้มลงเลยเอามือนั่นแหละดี เก่งนะน่ะ เป็นไง หายปวดยังหลังอะ ถ้ามันไม่ปวดก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
มันหนาพิษตรงนี้จ้ะ
หลังโล่งยัง
ลงมาที่ฝ่าเท้าเลย
หลังโล่งยัง
หลังไม่เท่าไหร่ ที่ตรงนี้ที่ตรงมาฝ่าเท้า
ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ยังจ้ะ
ยังอยากให้หายหมด เหรอ มันโล่งหมดแล้ว นอนหงาย หงายเลยนอนเลยนอนหงายเลย หลังไม่ปวดแล้วใช่ไหมตอนนี้ ตอนแรกเมื่อกี้บอกเราบอกหลังปวดใช่ไหม แล้วหลังโล่งหรือยัง
โล่ง
เฉพาะหลังอ่ะ
ขายัง
ขาไม่เกี่ยวหลังโล่งหรือยัง
โล่งเลยจ้ะ มันออกร้อนข้างหลัง
เอาขออนุญาตหน่อยนะ
จ้ะ
ลุก
เขาก็ไม่หมุน ไม่ได้เขาต้องหมุนข้างใน
ลุก
มันเหนื่อยอยู่ ลุกเลย
ค่อยๆลุก
ตั้งว่าน่ะนะ
ลุก
ดีดีโยนปากกาให้เอา
เดิน
ดีดีปากกาปากกา
เดิน
เราก็ทำทีเดียวกันไม่ได้
ได้ แล้วค่อยมาซ้ำใหม่
เป็นไง
มาซ้ำเรื่อยๆ บอกซ่าบอก
จ้า
ขอบคุณครับ ถ้าหายมัน
ดีไหม
ดีขึ้นอยู่จ้ะนั่นแหละ
แน่
นี่หนัก
ปวดหลังพอหลังหาย ปวดเข่าเข่าหายปลายเท้าอีกแล้ว
มันมาอยู่ตรงนี้หนักหนักที่สุด
หลังหายยัง ต้นขาหายยังเบายัง
แต่ว่านี่มานี่เลยค่ะ
ก็นี่ไงจะเอาที่เท้าอีกแล้ว จริงหรือเปล่า
จ้ะ
เออ
เหนื่อย
เหนื่อยเลยมันก็เป็นแค่ปลายเท้า ฟันขาเลยครับ ทำบุญ ที่ต้องทำสัก1,000นะวัดไหนก็ได้เนี่ย มดปวก บี้หมดจัดการหมด เข้าใจความหมายไหม เราไปทำกรรมกับมดกับปวกเข้าใจไหมเขาเป็นผีมดผีปวกมาสิงตัวเรา ต้องไปชำระหนี้สงฆ์ให้เขาสัก1,000มดไปทำไงบ้างเอาเล่าให้ฟัง เผาบ้างไหม
ทำนาทำไปทุกอย่างอาจารย์
ฉีดไหม ฮะ
ทำไร่ทำนาก็ทำ
ก็นั่นนะมันเกี่ยวกับมดกับปวกนั่นแหละ เราเขาก็ เคยเป็นคนน่ะใช่ไหม เข้าใจปะเขาก็มาสิงเราเนี่ย ทำบุญอุทิศว่าอะไรอุทิศให้ใคร มดปวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เคยอุทิศให้เขาไหม ไม่เคย แต่เคยทำเขาไหม เคย เห็นไหมเข้าใจไหม ต้องระบุเจาะจงเขาด้วยเข้าใจไหม เวลาทำบุญเนี่ยไปชำระหนี้สงฆ์ที่วัด ชำระหนี้สงฆ์ไปครบ1,000นะทำทีละร้อยทีละร้อยก็ได้เข้าใจไหม อุทิศให้กับมดปวกเจ้ากรรมนายเวรในตัวทั้งหมดให้โมทนาบุญด้วย อย่าลืมนะ ดีแล้ว เอา เดินดูสิโล่งกว่าเดิมไหม ลืมทำนะ ทำเดี๋ยวเขากลับมาเล่นงานอีกเราไม่รู้นะ
อืม
ขออนุญาต
เรา
ใช่
เป็นไง โล่งยัง โล่งยัง
จ้ะ
อย่าลืมไปทำบุญนะ
ขอสร้อย
เออ
สร้อยสร้อยสร้อย